สวัสดีครับ ผมทนายเดชาทนายคลายทุกข์นะครับ มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องอามาเฟียแท็กซี่ นะครับ นะ ผู้โดยสารชาวต่างชาติ หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติ เรียกรถผ่านแอปพลิเคชันรถตู้ แต่ปรากฏว่า โดน สั่งให้ลงจากรถไปใช้บริการรถตู้แท็กซี่ ของภูเก็ต ที่เป็นข่าว ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเท็จอย่างไร นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ หน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยว ไม่ว่าตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่าปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ มันเสียภาพลักษณ์สถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะภูเก็ต นะครับ ประเทศเราไม่ควรจะมีมาเฟียนะครับ นะยุค ห้าจี แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ฝากพี่น้องตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่าปล่อยให้มีมาเฟียเที่ยวมาข่มขู่ ชาวบ้านนะครับ แต่เรื่องนี้เป็นจริงเท็จอย่างไร อันนี้ผมไม่ยืนยัน แต่สมมุติว่าเป็นความจริงควรดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะครับ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์เป็นการเตือนภัยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ